หลังจากที่แบบว่าร้อนมาก โอ๊ย สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหมิวสาวลาวชาแนล มื้อนี้พี่น้องหมิวสิมาล้างรถให้ทางอ้ายสง่า เพราะว่ามีแต่ไปกับไป บ่ได้ล้างรถจนก้าวเบิด มันก็สิคือเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย ร้อนร้อนก็เลยว่าสิอาบน้ำให้เพิ่นซะก่อน มาเริ่มกันเลย นี่ก่อนอื่นเฮาก็ต้องไดน้ำก่อน เพราะว่าเฮาใช้น้ำบาดาลเด้อพี่น้องเด้อ เฮาบ้านมิวนี่บ่มีน้ำประปาจ้า เฮาใช้บาดาลเอง ใช้ได เฮาก็สิฉีดเสียจ้า โอ้ย มีแฮงเด้ บ่ได้ว่าแต่รถดอก คนนี่ก็ยังมีแฮงคือกัน คือถืกน้ำ ตรงครึ้มคือฝนสิตกนี่แหละ อากาศกัน ฟ้า อ้ายง่านี่ว่าสิสอนขับรถให้มื้อใดก็บ่สอนจักเทื่อ มีแต่ตั๋วให้ล้างรถตลอดเลย ล้างรถแล้วสิพาไปดอก พาไปสอน มีแต่ตั๋ว ตั๋ว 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 ก็เข้าใจเพิ่นอยู่ เพิ่นบ่มีเวลาพี่น้องช่วงนี้ มีแต่เดินสาย สาวแหล่บ้านนากำลังฮอตฮิต ตอนนี้ก็สิเข้า 18 ล้านแล้ว 18 ล้านวิวแล้วจ้า ข้อยขี่ซื่อๆ ข้อยบ่ได้ขับ ผู้ใดขับผัดบ่มาล้าง ผัดให้คนขี่ล้าง แม่นบ่ แม่นบ่พี่น้อง โอ้ย หลังจากที่แบบว่าร้อนมาก โอ้ย มาบัดนี้ มาสิมาถูรถ เห็ดคือ พี่โอ้ยมันบ่สมนะหุ่นเฮานะบ่เว้าดอก อาย ฮ้อนเบิดมื้อแล้วมื้อนี้ค่ะ ออกจากเฮือนจนบ่ได้ ฮ้อนโพดฮ้อนโพจนว่า โอ้ย39 38องศาเนาะ เบิ่งอุณหภูมิอยู่ในโทรศัพท์ ฮึมๆมาแล้ว ฝนจะตกแล้วจ้า ผู้มืดฝนมาทางแคมป์ของ อากาศมันร้อนพี่น้องก็เลยแบบว่าใส่แบบว่าวิวเนี่ยเด้อจักหน่อยเด้ออย่าว่ากันเด้อจ้า มันร้อนอีหลี ฉันก็บ่ล้างรถไปแล้วก็อาบน้ำไปนำ มีแห้งค่ะว่า เย็นจ้วยรถ เป็นจังไดแท้ ทูทูทู ไอ้ง่า
อืม
ล้างรถแล้วจะพาไปสอนขับรถเด้อมื้อหน้าเด้อ
อืม
แต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งก็คือ ห้ามให้ ไปเห็นใน YouTube มานะเพิ่นสอนเมียขับรถหรือว่าสอนผู้สาวขับรถนี่นะ ให้แท้ให้ว่ะ วิวก็เลยแค่แบบนี้แหละ บ่เฮียนเด้อ สัญญาบอกบ่ต้องให้ค่อยเด้อ
โย่จักแหล้วเนาะ เบิ่งก่อนแหล้วเนาะ อารมณ์มันหักมาได้คันเวลาสอนขับรถเห็นแต่ละคนดอกวะ
โย ใส่อารมณ์หลายก็บ่ได้ได้ฮะ ขึ้นทางเทิงก่อน ขึ้นหลังคาก่อน อึ๊บ บ่ต้องคาดหวังหยังเด้อกับมิวเด้อที่แบบว่า หุ่นอวบๆจังซี่นะเพราะว่ามักกินแซ่บพี่น้อง จังนั้นเพราะว่าโอ้ยหุ่นอุปุอิปิยังมาโซเพราะว่า มันบ่แม่นจังซั่นเด้เนาะ ถึงสิอ้วนก็โซได้คะแนนเฮามั่นใจตัวเองพันนา เฮ็ดคือ ล้างรถ อุ๊ยไม่ใช่แล้วเนี่ยน่ะ ยกคือนานออกค่ะ มาบัดนี้ เฮาเอา ฟองใส่แล้วเฮาก็สิล้างออกพี่น้องบัดนี้ พี่น้องคลิปนี้ถือว่าธรรมดาเด้อแบบใช้ชีวิตแบบปกติแบบนี้แหละเวลาล้างรถพี่น้อง บ่มีหยังมากมายก่ายกองจ้า ประมาณ ไฟดับพี่น้องได้ไปเอา น้ำที่ใดใส่กระพุ้ยมาหดสะก่อน โอ้ยล้างรถก็บ่แล้ว ล้างกระบอรอนซ้ำ อยากมาดับอย่างน้อตอนนี้นะ ที่ให้อันไล่โหลดแล้วก็บอก ไม่ได้ฮอดเครื่องนึงซ้ำพี่น้องเอ้ยดับก่อนละ เขาก็สิฮด ไปตอนนี้ซะก่อน หลังจากที่ว่าล้างไล่แล้วพอประมาณก็ร้อนอยู่ดอกบัดนี้มิวสิมาสับเสร็จแห้งพี่น้องนี่ไฟกะเสือกมาดับอีหยังตอนนี้แป๊บเดียว รถนี้เพิ่นก็มีชื่อของเพิ่นเด้อพี่น้อง ซึ่งว่ามิวแล้วก็อ้ายสง่าได้ตั้งชื่อไว้ก็คือว่าอีหล่าคำแพงเนี่ยเป็นลูกสาวกกลูกสาวเดียวพี่น้องข้าวก็หิวแล้วได้บัดนี้ได้แล้วใกล้สิแล้วแล้วเสร็จแล้วก็คือจบเดี๋ยวล้างรถแล้วเสร็จรถแล้วสิกินน้ำข้าวปุ้นน้ำปลาแดกก่อนสิให้จอยได้จังได้คิดหาแต่แนวกินพี่น้องตอนนี้ก็มิวก็ล้างรถแล้วแล้วบัดนี้สิไปกินข้าวปุ้นน้ำปลาแดกก่อนเพราะว่าหิวข้าวไปเสร็จแห้งแล้วเรียบร้อยนี่ข้าวปุ้นน้ำปลาแดกของเราเราสิใส่น้ำแล้วเราก็สิปรุงซีมเบิ่งซะก่อนป้าน้ำปลาแดกนัวนัวแซ่บนี่อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดเป็นถุงมาให้ก็คือหมักเผ็ดกับน้ำตาลนี่พี่น้องอันนี้ก็คือเส้นข้าวปุ้นมิวซื้อในถุงละ 6,000 กีบลมมาแล้วบาดนี้กินทันบ่เนาะมาเด้อพี่น้องมากินกระปุ้นน้ำปลาแดกน้ำเหมียวหลังจากที่แบบว่าล้างรถแล้วมาเด้อมาเด้อมาเด้อแซ่บเจ้านี่บ่ให้ว่าความแซ่บนะเลิศอยู่แล้วค่ะ ม่วงสุกปะ โอ้ยลมกระไทยมา ไปนางเพนถากเก็บหมักม่วงมาซะ แซ่บ สุดมากเลย มาเด้อมาเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บ ใส่บ่วงแล้วก็ใส่มือเพราะว่ากินผู้เดียว สุดมากไป สวยมากง่ายสวยมาก เผ็ดกับเผ็ด ว่าบ่เผ็ดกับบ่แซ่บพี่น้อง เบิด เผ็ดแห้ง เอาพี่น้องบัดนี้ก็โอเคเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ เผ็ดอ่ะ